เมื่อใดที่สุขภาพถดถอย ร่างกายจะลดความมีชีวิตชีวาลงไป เมื่อใดสภาวะร่างกายถดถอยด้วยโรคหรือวัยสุขภาวะก็จะอ่อนลง ทั้งนี้เพราะว่า สุขภาพเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต สุขภาพเป็นจักรกลในการสร้างความสำเร็จ สุขภาพเป็นทรัพยากรที่มีค่ายิ่งของบุคคล สุขภาพเป็นรากฐานของกลไกในการพัฒนาประเทศ และสุขภาพเป็นประตูเปิดสู่สันติภาพของประชาคมโลก ผู้ที่มีสุขภาพดีจะสามารถปฏิบัติงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่ชื่นชมของคนทั่วไปและสามารถคบค้าสมาคมได้อย่างสนิทใจ ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านต่างๆ ความหมายของสุขภาพ สุขภาพเป็นสภาวะความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายและจิตใจ รวมถึงความสามารถในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมด้วยดี แนวคิดเกี่ยวกับสุขภาพตามแนวคิด เฮลท์ หรือ เอช อี แอล พี H ย่อมาจาก Healthy แปลว่าสุขภาพ บุคคลใดที่เชื่อในประโยชน์ของการมีวิถีชีวิตที่สุขสมบูรณ์ มีความตั้งใจนำเอาความเชื่อไปสู่การปฏิบัติแล้ว ย่อมมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพื่อนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดี E ย่อมาจาก Everyone แปลว่าทุกๆคน สุขภาพเป็นเรื่องของทุกคน ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพและวิถีชีวิตได้ R ย่อมาจาก
L
Lifetime แปลว่าระยะเวลาที่ยาวนาน การดำรงชีวิตที่ไม่ส่งเสริมสุขภาพจะทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพ ดังนั้นการดำรงชีวิตที่ส่งเสริมสุขภาพตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อผลจากการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีในเวลาอีกยาวนาน P ย่อมาจาก Personal แปลว่าส่วนบุคคล ไม่มีบุคคลสองคนที่เหมือนกันทุกอย่าง ไม่มียาเม็ดเดียวที่รักษาโรคได้ทุกโรค คนทุกคนสามารถกำหนดความต้องการของตนเอง และสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปตามความต้องการของตนเองได้ สุขภาพไม่ได้หมายความเพียงร่างกายกับจิตใจเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสามารถอยู่ในสังคมต่างๆ ได้อย่างเป็นสุข องค์ประกอบที่สำคัญของสุขภาพมี สี่ องค์ประกอบ หนึ่ง สุขภาพกาย คือภาวะทางร่างกายที่มีความสมบูรณ์แข็งแรง สอง สุขภาพจิต คือภาวะทางจิตใจที่สามารถจัดการกับอารมณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม สุขภาพทางสังคม คือความสามารถของบุคคลในการอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่นๆได้อย่างเป็นสุข และ สี่ สุขภาพทางจิตวิญญาณ คือสุขภาพทางจิตวิญญาณจะต้องเกิดขึ้นภายในตัวของบุคคล การเรียนรู้ที่จะกำกับตนให้มีความสงบ รู้จักการปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อสุขภาพจะมีอยู่ สาม ปัจจัย หนึ่ง คือองค์ประกอบด้านปัจเจก สอง องค์ประกอบด้านสิ่งแวดล้อม และ สาม องค์ประกอบด้านบริการสาธารณสุข องค์ประกอบด้านปัจเจก เป็นองค์ประกอบที่เกาะติดตัวตนของบุคคลที่เกิดขึ้นตั้งแต่การปฏิสนธิ การเรียนรู้ การสร้างสมประสบการณ์ในอดีต ปัจจุบัน ล้วนแปรเปลี่ยนความคิดส่วนบุคคล องค์ประกอบด้านสิ่งแวดล้อมจะจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมทางสังคม สอง สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ สาม สิ่งแวดล้อมทางชีวเคมี และ สี่ สิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจและการเมือง องค์ประกอบด้านระบบบริการสาธารณสุข ในปัจจุบันระบบบริการสาธารณสุขของประเทศจัดได้ทั่วถึงและครอบคลุมพื้นที่ คนไทยทุกคนมีหลักประกันสุขภาพ มีสวัสดิการการรักษาพยาบาลจากภาครัฐ มีเพียงบางพื้นที่ที่ห่างไกลเมือง อาจไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควร สุขภาพองค์รวม สุขภาพคือคุณภาพชีวิต การมีสุขภาพทำให้มีโอกาสได้รับสิ่งต่างๆในชีวิต สามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆได้อย่างดี สุขภาพองค์รวมเป็นภาวะแห่งความสุขที่เกิดจากความสมบูรณ์ที่มีความสมดุลทั้งสี่ คือ สุขภาพทางกาย สุขภาพทางจิต สุขภาพทางสังคม และสุขภาพทางจิตวิญญาณ องค์ประกอบของสุขภาพองค์รวม หนึ่ง คือ มิติทางกาย หมายถึงร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง สามารถประกอบภารกิจต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง มิติทางจิตใจ หมายถึงภาวะของจิตที่เป็นสุข จิตที่มองโลกในแง่ดี มีเมตตา สามารถจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกนึกคิดได้เป็นอย่างดี สาม มิติทางสังคม หมายถึงภาวะของบุคคลที่สามารถดำเนินชีวิตในสังคมใดๆได้อย่างมีความสุข และ สี่ มิติทางจิตวิญญาณ คือบุคคลที่มีความสุขสงบร่มเย็นมีรากฐานจากการมีสติเกิดสมาธิทำให้มีความละเอียดอ่อนในการใช้ปัญญาวินิจฉัย
สิ่งสำคัญของภาวะของสุขภาพองค์รวม หนึ่ง สุขภาพองค์รวมเป็นเรื่องของตัวบุคคล ไม่ใช่ความเจ็บป่วยหรือความไม่สบายจากภาวะต่างๆ สอง สุขภาพองค์รวมเป็นเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลตนเอง รับผิดชอบตัวเองให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงอย่างยั่งยืน และ สาม ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสุขภาพของตน ซึ่งในอดีตให้ความสำคัญกับการป้องกันโรค
การดูแลและการส่งเสริมสุขภาพ คนที่มีสุขภาพดีต้องมีความสมบูรณ์ทั้งสี่ด้าน คือ ร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ จะมีเพียงด้านใดด้านหนึ่งหรือเพียงบางด้านไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องดูแลและสร้างเสริมให้ครบทุกด้าน ตามเวลาและโอกาสที่ต้องดูแลและสร้างเสริม
การดูแลและส่งเสริมสุขภาพกาย การดูแลและส่งเสริมสุขภาพกายที่เป็นประจำ คือ การกินอาหาร การขับถ่าย การนอนหลับ และการออกกำลังกาย การดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายด้วยการอาบน้ำ แปรงฟัน ตัดเล็บ สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดขนาดพอเหมาะกับร่างกาย การดูแลและส่งเสริมสุขภาพจิต คือการคิดดี สั่งให้กายทำดี ปากพูดดี สนใจแต่เรื่องที่ดี การคิดดีไม่ใช่เป็นการคิดว่าได้คิดดี แต่เป็นการปฏิบัติของจิตที่มีการเรียนรู้ การฝึกฝนให้เกิดความสงบ การดูแลและส่งเสริมสุขภาพสังคม เป็นหน้าที่ของตัวบุคคลที่ต้องฝึกฝนจนเกิดความมั่นใจในการก้าวสู่สังคมและการเรียนรู้ การยืนอยู่ในสังคมได้ด้วยตนเอง การดูแลและส่งเสริมสุขภาพจิตวิญญาณ คือการปฏิบัติของจิตที่เกิดจากการเรียนรู้ การฝึกฝน ให้เกิดความสงบจนถึงระดับของการเกิดสติ ไม่เคลื่อนไหวอารมณ์และความรู้สึกไปตามสัญชาตญาณฝ่ายต่ำของมนุษย์ มีเพียงแต่การคิดดี การทำดี รับแต่สิ่งดีๆ
การใช้หลัก หก อ ในการส่งเสริมสุขภาพของคนไทย อ ที่หนึ่ง อาหาร รับประทานอาหารให้ครบมื้อ บริโภคอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ อ ที่สอง ออกกำลังกาย การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบ นาที อาจจะเป็นการเดินหรือการวิ่ง อ ที่สาม อารมณ์ หรือความฉลาดทางอารมณ์ ความฉลาดทางอารมณ์ประกอบด้วยปัจจัยสำคัญสามประการดังนี้ หนึ่ง คือความดี เป็นความสามารถในการควบคุมอารมณ์และความต้องการ มีความรับผิดชอบต่อตนเอง สังคม ส่วนรวม สอง ความเก่ง เป็นความสามารถในการรู้จักเข้าใจตนเอง มีความสามารถในการตัดสินใจและแก้ปัญหา และ สาม ความสุข เป็นความสามารถในการดำเนินชีวิตด้วยความสุข มีความพึงพอใจในชีวิต พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ อที่สี่ อนามัย การดูแลร่างกายข้าวของเครื่องใช้ให้สะอาด ปราศจากเชื้อโรค โดยการอาบน้ำ สระผม แปรงฟัน ซักเสื้อผ้า ดูแลบ้านเรือนที่อยู่อาศัยให้มีความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ อที่ห้า อากาศ เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกาะเกี่ยวอยู่กับทุกคน สิ่งแวดล้อมอยู่ในสภาพอย่างไร ก็จะทำให้อากาศที่ห่อหุ้มสิ่งแวดล้อมนั้นมีสภาพเช่นเดียวกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ อที่หก อบายมุข การละเว้นอบายมุข เพราะอบายมุขทุกชนิดนำมาซึ่งความเสื่อมถอยของสุขภาพ
แนวทางในการประเมินสุขภาพด้วยตนเอง การประเมินสุขภาพด้วยตนเองโดยใช้แบบประเมินที่มีความเหมาะสม น่าจะไม่ต้องตรวจสุขภาพทั่วไปจากแพทย์ตามเวลาที่เคยได้รับการตรวจ แต่ผลทางการดำเนินการด้วยตนเองจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ ดูแลสุขภาพต่อไป แนวโน้มของสุขภาพของคนไทยในอนาคต ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาลัยมหิดลได้กล่าวไว้ว่า ดัชนีชี้วัดทางสุขภาพปีนี้ โรคอ้วนเป็นภัยเงียบทางสุขภาพ และนำมาสู่การเจ็บป่วยที่เกิดจากภาวะอ้วน สาเหตุของการเกิดโรคอ้วน เราจะพบว่าโรคอ้วนไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่น่าจะมาจากการรับประทานอาหาร
ร่วมกับความรักสบาย การรับประทานอาหารเกิดมาจากมีอาหารที่หลากหลายกำลังแพร่อยู่ในตลาด ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารสำเร็จรูป อาหารแปรรูป อาหารนำเข้าต่างๆ
และคาดว่าในอนาคตคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคอ้วน เพราะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี